หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 9
บก.ด้านลบ31เรียกสหายนักรบ112ได้ยินแล้วตอบ
กรมทหารหลักที่ 31 หน่วยรับภารกิจโจมตีที่ตั้งค่ายเวียงชัยพันเอกเหงียนสร้างเจ้าเป็นผบ.กรมวิทยุเรียกไปยังกองพันปืนใหญ่ที่ 112 เมื่อมีคำสั่งเร่งด่วน
หน่วย112ตอบบก.ด้านลบ31
เครื่องวิทยุเปิด standby ไว้ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มเคลื่อนขบวนกระทั่งเสียงของพันตรีเดืองงันชาเป็นคนตอบเองน้ำเสียงสำเนียงเรียบๆไม่เร่งร้อนตื่นเต้นแม้ยามเมื่อเครื่องบินศัตรูจำนวนหนึ่งกำลังบินวนเวียนอยู่เหนือหัวตรงดิ่ง
สายนักรบ112เครื่องที่ถึงพิกัดศูนย์กลางฐานยิงไปถึงแล้วหรือยังเหลือระยะทางอีกสัก4 กิโลเมตรได้รายงานสถานการณ์ด้วยหน่วย112ทราบขณะนี้หยุดขบวนเคลื่อนหลบเข้ากำบังใต้โคนไม้ข้างทางอาวุธอยู่ในตำแหน่งเตรียมเดินทางต่อสถานการณ์ฝ่ายศัตรูขณะนี้เครื่องบิน F ศัตรูคาดว่าน่าจะมีจำนวนสัก4เครื่องกำลังบินลาดตระเวนความสูงมากความเร็วปานกลางมองไม่เห็น ดีแล้วสหายรอเครื่องบินศัตรูชุดนี้กลับไปก่อนเราค่อยออกเดินทางใหม่สายนักรบ112เตรียมแผนการยิงฉุกเฉินหรือยังหน่วย112เตรียมเรียบร้อยแล้วตลอดเส้นทางการเคลื่อนขบวนเข้ามาหาหน่วย112สร้างพิกัดฐานยิงทุกๆระยะ5กิโลเมตรปืนใหญ่ทุกกระบอกสามารถทำการยิงได้ภายใน10นาทีหลังจากได้รับคำสั่ง จากที่ตั้งฐานยิงขณะนี้สายนักรบ112สามารถทำการยิงใส่บก.ของศัตรูได้แล้วใช่ไหมหรือว่าต้องเคลื่อนย้ายใกล้เข้าไปอีกหน่วย112สามารถทำการยิงได้แล้วระยะยิงไกลสุด35กิโลเมตรแต่ขณะนี้เราอยู่ห่างจากเป้าหมายบก.ศัตรู29กิโลเมตร สายนักรบ112คิดว่าการยิงด้วยระยะไกลจากเป้าหมายสัก25กิโลเมตรจะสามารถลอดพ้นจากปืนใหญ่155ของฝ่ายศัตรูได้หรือไม่ หน่วย112มั่นใจและแน่ใจถ้าศัตรูต้องการใช้ปืนใหญ่ตอบโต้ก็ต้องนำปืนใหญ่เข้ามาตั้งในเขตดินแดนเวียดนามเหนือปืนใหญ่155ของศัตรูยิงได้ไกลแค่15กิโลเมตรเท่านั้นดีมากสหาย112เรื่องฐานยิงระยะ25กิโลเมตรมีปัญหาหรือไม่ไม่มีปัญหาเพราะหน่วย112ส่งชุดลาดตระเวนเตรียมพื้นที่เตรียมหลักฐานยิงไว้เรียบร้อยแล้วดีมากสหาย112ขอให้สหายจงอย่าประมาทฐานยิงพิกัดนี้ปืนใหญ่ของสายนักรบยังไม่เคยทำการยิงมาก่อนการยิงทุกครั้งต้องประณีตเพื่อความแม่นยำสาย112ทราบได้สั่งการผตน.ให้เตรียมแนวทางแก้ไขไว้แล้วเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆหน่วย112สามารถทำการยิงสนับสนุนสหายนักรบได้สายนักรบยานเกาะจะได้รับการยิงสนับสนุนจากพวกเราอย่างแน่นอนขอให้สหายนักรบ112ระวังเรื่องการพรางแสงไฟจากปากลำกล้องให้มากเพราะฝ่ายศัตรูอาจใช้เครื่องบินขึ้นตรวจการค้นหาที่ตั้งฐานยิงของเราได้112ทราบจะพยายามระวังเรื่องนี้ให้มากที่สุดดีมากสายนักรบ112สายนักรบ31ทราบ
หมายเหตุปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตรที่ผลิตโดยโซเวียตในเวลาต่อมาจีนได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตเช่นเดียวกันกับอาก้าและ RPG นั้นประเภทปืนใหญ่หนักกระสุนวิถีราบน้ำหนักรวมฐานยิงราวๆ 9.5 ตันอัตราเร็วในการยิง 6-7 นัดต่อนาทีระยะยิงไกลสุดปกติ 30 กิโลเมตรและไกลสุดด้วยกระสุนต่อระยะ 35 กิโลเมตรปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรรุ่น M1 ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาประเภทปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งน้ำหนักรวมฐานยิงราว 6.5 ตันอัตราเร็วในการยิง 3 นัดต่อนาทีระยะยิงไกลสุด 16 กิโลเมตรไม่มีกระสุนต่อระยะ จากการเปรียบเทียบปืนใหญ่ทั้งสองชนิดแล้วอาจสงสัยว่าทำไมปืนใหญ่ค่ายโซเวียตซึ่งมีขนาดปากลำกล้องเล็กกว่าจึงสามารถทำการยิงได้ระยะไกลกว่าคำตอบก็คือปืนใหญ่ 130 มีปริมาณความจุของดินระเบิดส่วนบรรจุมากกว่านั่นเองทั้งนี้และทั้งนั้นรังเพลิงของปืนซึ่งเป็นแหล่งจุดระเบิดจะต้องใหญ่หนาแข็งแรงและทนต่อความร้อนได้ดีกว่าด้วย พันเอกเหงียนสั่งเจ้าผบ.บก.ด้านลบ 31ระงับวิทยุกับกองพันปืนใหญ่ 112แล้วเปลี่ยนความถี่ไปหากองพันยานเกราะที่ 54ท่ามกลางเสียงกระหึ่มของ F4 ปีศาจเวหานั้นที่ไม่อาจรีรอได้จึงจัดการเรียกขานทันที
บก.ด้านลบ31ได้สายนักรบ114ได้ยินแล้วตอบสายนักรบ114ตอบบก.ด้านลบ31พร้อมรับข่าว
วิทยุตอบดังสวนมาทันทีด้วยเสียงของพันตรีนิมอันเต็งผบ.พันผบ.บก.ด้านลบยังไม่มีข่าวแต่ต้องการทราบสถานการณ์ของฝ่ายเดียวกันภายใต้น่านฟ้าที่ศัตรูกำลังบินฉวัดเฉวียนนั้นว่าเป็นอย่างไรบ้าง
รายงานสถานการณ์ด่วน หน่วย114เหตุการณ์ปกติทุกหน่วยสหายนักรบหยุดการเคลื่อนที่หลบเข้าแหล่งกำบังเครื่องบินศัตรูกำลังบินอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือห่างไปราวๆ5 กิโลเมตรไม่ทราบจำนวนบินในระยะความสูงมากดีมากสหายสถานการณ์ทางพื้นดินเป็นไงทุกอย่างเรียบร้อยไม่ปรากฏร่องรอยศัตรูระยะห่างถึงแนววางตัวเพื่อการโจมตีอีก10 กิโลเมตรจุดนั้นห่างจากเป้าหมายศัตรูราวๆ5 กิโลเมตรและห่างจากสายนักรบหน่วย118ระยะไม่เกิน2 กิโลเมตร สหายนักรบหน่วย112สำรวจเส้นทางจู่โจมไว้แล้วนะสหาย114สำรวจหรือยังยังเรายังไม่ได้สำรวจทุกอย่างรอรับคำสั่งจากสหายนักรบหน่วย118ก่อนดีละสาย114ภูมิประเทศขณะนี้เป็นไงบ้างป่าทึบมากต้นไม้ใหญ่ผืนดินขรุขระมีก้อนหินมีขนาดสูงท่วมหัวเลยเต็มทั่วบริเวณไปหมดพื้นลาดแต่ไม่เป็นอุปสรรคดินแข็งสามารถทำความเร็วจู่โจมได้ไหมถ้าสภาพภูมิประเทศแบบนี้คิดว่าน่าจะทำได้ยากสายเตรียมแนวทางแก้ไขหรือยังยังเลยยังไม่ได้เตรียมเลยแต่ว่าได้เตรียมรับทราบจากสหาย118แทนดีละสหายให้สหาย114ปักหลักฝังตัวอยู่ณพื้นที่นั้นก่อนจนกว่าจะได้รับข่าวสารแน่นอนแล้วจึงเริ่มการปฏิบัติหน่วย114ทราบ
ผบ.บก.ด้านลบเริ่มรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันทีเผลอตัวแหงนหน้าขึ้นมองฟ้าเพ่งสายตาฝ่าความมืดไปยังตำแหน่งเสียงเครื่องบินศัตรูด้วยอาการครุ่นคิดหลายๆอย่างภาพรถถังติดแงกอยู่ในป่าทึบท่ามกลางดงไม้ใหญ่และก้อนหินขนาดโต รถถังแม้ว่าจะสร้างขึ้นมาด้วยเหล็กเหมือนรถแทรกเตอร์แต่ก็ใช่ว่าสามารถจะดันต้นไม้ให้ล้มคงสามารถตะกายย่ำไปบนก้อนหินเพียงเล็กๆเท่านั้นไม่สามารถบุกทะลวงชาร์จอย่างที่คิดได้ เหล่านี้คือเครื่องกีดขวางทางธรรมชาติที่ริดรอนจุดแข็งของรถถังจนกลายเป็นจุดอ่อนปืนใหญ่ขนาด 75 มิลลิเมตรเขี้ยวเล็บสำคัญปืนกลร่วมแกน 12.7 มิลลิเมตรและปืนกลป้องกันตัวเองคงไม่สามารถส่ายไปมาได้เพราะรอบรัศมีถูกบดบังด้วยลำต้นของต้นไม้ปริมาณแรงกำบังมากมายมีแต่จะเป็นเครื่องช่วยกำบังให้ศัตรูแอบแฝงเข้ามาทำการรบประชิดการถอนตัวออกจากพื้นที่อุปสรรคและหาเส้นทางใหม่ไม่สามารถทำได้ภายในห้วงเวลานี้ตราบที่เครื่องบินศัตรูยังไม่ละเลิกการบิน การต่อต้านการต่อสู้กับเครื่องบินศัตรูเพื่อขับไล่ให้ล้มเลิกภารกิจยิ่งทำไม่ได้อย่างเด็ดขาดเพราะนั่นหมายถึงการเปิดเผยตัวเองหรือแม้แต่การถอนทัพกลับออกไปตั้งหลักปรับแผนใหม่แล้วลุกเข้ามาอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเหมาะสมกว่าก็ทำไม่ได้เพราะผิดหลักนิยมการทำการรบด้วยหน่วยขนาดใหญ่ของกองทัพเวียดนามเหนือ ในฐานะผบ.บก.ด้านลบผู้รับผิดชอบภารกิจโจมตีเป้าหมายกองบัญชาการส่วนหน้าของศัตรูย่อมท้อถอยไม่ได้เมื่อคำสั่งจากหน่วยเหนือระบุไว้อย่างชัดแจ้งแล้วว่าต้องสลายกำลังศัตรูณบก.เวียงชัยให้ได้อย่างเด็ดขาดและสิ้นเชิงทั้งนี้เพื่อใช้เป็นบันไดก้าวแรกหรือเป็นประตูชัยไปสู่ภารกิจปลดปล่อยซ้ำเหนือจากการครอบครองของฝ่ายเสรีมาสู่ฝ่ายคอมมิวนิสต์โดยมีเวียดนามเหนือเป็นผู้ดำเนินการกรมทหารราบที่ 31 เปรียบเสมือนกับหัวหอกผู้ทำหน้าที่กลุยทางให้กำลังอีก2กองพลใหญ่ยาตราทัพเข้ามาควบคุมพื้นที่ทั้งหมด หากกำลังรบหลักพลาดท่าเสียทีหรือต้องล้มเลิกภารกิจจะด้วยเหตุเพียงแค่ความยุ่งยากทั้งที่ยังไม่มีการยิงจากอาวุธศัตรูสักแปะเช่นนี้ย่อมหมายถึงความอัปยศอดสูที่วีรบุรุษนักรบผู้วายปราณไปแล้วกับวีรบุรุษผู้ยังคล่ำวอดอยู่กับกลิ่นไอสงครามจัดตราหน้าว่าขี้ขลาดและสุดยอดเหนือสิ่งอื่นใดสัจพจน์วาจาของท่านโฮจิมินห์ที่กล่าวไว้ว่า จงสูญเสียถ้าการสูญเสียนั้นนำมาซึ่งชัยชนะของวีรบุรุษนักรบผู้ตามหลัง นี่คือสิ่งที่นักรบต้องตระหนักอยู่เสมอตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจคิดขึ้นมาได้พันเอกเหงียนซางเจ้าถึงกับยิ้มคนเดียวในความมืดเกิดกำลังใจใคร่อยากมุมานะลุกต่อไปขึ้นมาทันทีต้องไปทำลายศัตรูให้ได้พลันเอื้อมมือไปสัมผัสวิทยุจัดการเปลี่ยนแบนความถี่ไปยังหน่วยกำลังรบหลักของกองพันทหารราบที่118แล้วก็กรอกเสียงเรียกตามไปทันที
บก.ด้านลบ31เรียกสายนักรบ118ได้ยินแล้วตอบ สายนักรบ118ตอบเสียงของสหาย31ดูแหบๆไม่ชัดเจนนะแต่พอฟังรู้เรื่องใช่ไหมสหายพอฟังรู้เรื่องใช่ไหมต้องขอโทษด้วยที่วันนี้เสียงเราแหบไปพอรู้เรื่องพอรู้เรื่องดีมากสหายสหาย118หาทางย้ายจุดวางวิทยุหรือไม่ก็ปรับทิศของสายอากาศได้ไหมทำไม่ได้ทำไม่ได้สถานการณ์ไม่อำนวยขอทราบรายละเอียดขอทราบรายละเอียดด่วนศัตรูเครื่องบินตรวจการศัตรูกำลังทำการทิ้ง flare บริเวณนี้ สาย118หมายความว่าไงเครื่องบินตรวจการศัตรูเข้ามาทิ้ง flare บนใจกลางฐานรวมพลพอดีเลยหมายความว่าศัตรูตรวจพบที่ตั้งของสาย118แล้วใช่ไหมคาดว่าไม่คาดว่ายังตรวจไม่พบแต่ที่ทิ้ง flare ลงมาคราวนี้คาดว่าศัตรูตรวจการค้นหาเป็นการตรวจแบบสงสัยธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ถ้ามีข่าวสารก็แสดงว่าหน่วยของสหายนักรบ118เสียรับแล้วสิข้อนี้ยังยืนยันไม่ได้เพราะยังไม่ได้ปฏิบัติการใดๆจากศัตรูทั้งสิ้นแล้วการปฏิบัติของสหายล่ะทุกคนเก็บตัวแอบหลังกำบังตามโคนไม้พุ่มงดการเคลื่อนไหวทุกชนิดดีมากสหายมีข่าวจากหน่วยลาดตระเวนล่วงหน้าบ้างหรือยังยังไม่มีของหน่วย118ยังไม่มีนะที่ตั้งของสาย118ขณะนี้ล่ะ118ห่างจากเนินที่หมาย6กิโลเมตร6กิโลเมตรดีมากสหายขอให้สืบทอดอุดมการณ์แห่งท่านโฮให้สำเร็จ118ทราบสืบทอดอุดมการณ์แห่งท่านโฮ